แล้วก็
อ่าอีกนิดนึงครับ เรื่องราคาของอ่าชุด LinkIQ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะฟุกกำลังโฆษณาขายกันอยู่ อ่ะ มัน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 มีกี่ราคาบ้างนะ เรามาดูกัน อ่า อ่ะ เฉพาะที่ขายในไทยแล้วตัวตัวเปล่าอย่างเดียวนะ ก็แสนกว่าบาทนะ ก็มีแต่เครื่อง ไอ ดี ตัวหนึ่งนะครับ เครื่อง ไอ ดี แล้วก็ Universal ตัวนี้ มีกระเป๋าเล็กให้ใบหนึ่ง ก็แสนกว่าบาทนะเนาะ โปรโมชั่นตอนนี้น่าน่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบแสน อ่า แล้วทีนี้มันมีชุดใหญ่กว่านั้น ชุดใหญ่กว่านั้นคือ ชุดนี้ อ่ะ ชุดนี้นะครับ เห็นไหมก็จะมีตัว probe หาสาย tag ไอ ดี ให้นะ แล้วก็ซองต่างๆกระเป๋าก็เป็นใบใหญ่ขึ้นนะครับ พวกอุปกรณ์อะไรอื่นก็ครบเหมือนเดิมนะ แต่มีไอ
แล้วก็ลงล่างกับ
ดี กับ probe หาสาย อ่า
บน
ทีนี้มันจะมีใหญ่ยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ อ่า เป็นชุดที่
ใช่
สามารถทดสอบแบบ Industrial Ethernet ได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นหัว เอ็ม สิบสอง เอ็กซ์ เอ็ม สิบสอง ดี และ เอ็ม แปด ดี นะครับ แต่ว่าราคาก็จะโคตรโหดเลย เฉพาะเฉพาะตัว
เอ้ยไม่เคย
Industrial
เอ้ยก็มันจะ
อ่า Ethernet Kit เนี่ย
ผมมาทีวี
รวมๆแล้วก็แสน
เออุย
แสนแปดเข้าไปแล้วนะครับ ถ้ามารวมกับไอ้ตัวนี้ก็จะรวมๆประมาณก็สองแสนเนาะ อันนี้ก็ไว้เป็นข้อมูลเนาะในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ของผมก็มีราคาย่อมเยาเหมือนกันนะอืม
เก่งชีพวกทีเอ็ม
สนใจก็ทักเข้ามาดูได้
เก่งชีพวกทีเอ็ม
เนี่ย เริ่มต้นก็ติดต่อ ในไทยก็มีขายเยอะแยะนะ อืม แต่ว่าราคามันก็จะแรงๆหน่อยนะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวตัวนี้ก็ไม่ใช่ชุดใหญ่ มันต้องเอาจริงๆต้องไอ้ตัวนี้ก็มั่งมารวมกับตัวนี้ มันก็จะกลายเป็นชุดใหญ่สุดนั่นก็จะประมาณสองแสน สองแสนนิดเนาะ
แล้วก็เห็นแล้วก็เห็น
โอเค ประมาณนี้
มันเดินมาเขามาแล้ว
ขอบคุณครับ